พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่สามเยี่ยมและให้กำลังใจนะคะผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ซึ่งบ้านพักเนี่ยอยู่บริเวณชุมชนรอบค่ายที่บ้านของนางปราณีโพพยอมอายุ แปดสิบ ปีบ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบเก้า หมู่ที่สอง ตำบลบ้านคลองจังหวัดพิษณุโลกเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาได้รับความเสียหายทั้งหลังเลยพร้อมทั้งหน่วยเองได้สนับสนุนรถแบ็คโฮนะคะรถบรรทุกเทท้ายแล้วก็กำลังพลจำนวน ยี่สิบ นายในการรื้อถอนและขนย้ายสิ่งของรวมทั้งทำความสะอาดจนกว่าจะแล้วเสร็จโดยเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมากำลังพลจิตอาสาจากมณฑลฐานบกที่ สามสิบเก้า จำนวน สิบ นายร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านคลองลงพื้นที่นะคะไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ช่วยเหลือในการเก็บซากวัสดุที่ได้รับความเสียหายในขั้นต้นแล้วด้วยท่านี้เองกองทัพภาคที่สามได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยเบื้องต้นเองทางเทศบาลตำบลบ้านคลองค่ะได้จัดตั้งจุดรับบริจาคสิ่งของและก็สถานที่พักชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วด้วย